ไปซื้อขนมอีกแล้วครั้งที่สอง ขนมคนละห่อ
เขาเป็นพันรยา ทำไม ไม่มา ก่อนหน้า
อะไรอ่ะทุกคน เสียงดังอ่ะ เสียงคู่ดังเลย
แต่เราดังไหมเนี่ย
อุ้ย
ว่ะ
ฮะ ปาไปซื้อขนมด้วยกัน
คนละ5 บาท
เออคนละห่อก็ได้ดิซื้อคนละห่อ
ไปมาก่อน
คนละหนึ่งห่อคนละหนึ่งห่อ
ก็ได้
ไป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  เอาลืมเปิดแฟลชอีกแล้วเวลาไปลืมตลอดเลยเนาะทั้งไปทั้งกลับเนี่ยลืมตลอด ไปเปิดแฟลช <coughs> อะไรอะทำไมมันไม่มีไฟสีเหลืองมาอ๋อน้องมันเอารถมา เอารถมาทำ ไป ไป ไปซื้อขนมพละห่อ เอาละหนึ่งนั่นแหละหนึ่งห่อ
มาซื้อของรอที่สามด้วยเนี่ย
ถ้าไปละ10 ห่อก็คือ100นะ เอาละหนึ่งห่อพอ
ถ่ายไว้ตัวดู
โตไม่มาโตไม่สบาย
ถ่ายไว้ลงคลิป
โตเป็นไข้มาไม่ได้ อุ้ยอุ้ย
แต่ของผมไอ้นี่เหรอ
ตัวอะไรไม่รู้
นี่ฉันเลือก
ไหน
เอาได้5 บาทไหม
รอเราก่อน
5 บาท
รอเราก่อนให้เราเลือกก่อน ของเองเลือกแล้วต่อไปของเราของฉันนั่นแหละของฉันเลือก
ว่าฉันเลือกมา
เนี่ยเอาวันนี้อ่ะมาล่าเนี่ยชอบเอา
นะ กี่บาทวะ
มาล่าน่าจะ5 บาทนะ ไปลองแกะดู
อร่อย
แกะให้หน่อยแกะไม่เป็น
ถือ
เออถือ อ๋อที่แกะอยู่ข้างล่างเออ ก็เราไม่เห็นอ่ะ ว่ามันอยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่เหรอวะ
มันเป็นหม่าล่าเราชอบกิน
โอ้
ชอบกินหม่าล่า ตัวฉันเองฉันชอบกินของเผ็ดนั่นแหละ อุ้ยลิปฉีก
เอากี่บาท ไป
เล็บฉีก
โอ้ ไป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 กันเดินทาง
อุ้ยได้มาแล้ว
<laughs> ครับ
ได้มาแล้วค่ะขนม ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเอามากินกันเลย
แล้วบ้านเราขายเต็มเลย
เหรอ เอาไม่นานทำไมเองซื้อมาแบบหลายรอบ
วันนี้ไม่ได้นอน วันนี้ไม่ได้นอน
ไม่นานแล้วทำไมเองซื้อมาหลายรอบ